อันนี้โรงเผาถ่านนะครับ ในการเผาถ่านแบบโบราณก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็คือรูที่เอาไม้เข้าไป แล้วก็ตอนเผาก็จะต้องปิดแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกรูหนึ่ง จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ การที่ทำให้เกิดความร้อนข้างใน เพื่อที่จะให้ฟืนที่ขุดข้างในเกิดความร้อนแล้วก็เกิดการเผาไหม้ แล้วก็นอกจากนี้จะต้องมีที่ระบายจากข้างนอกนะครับ ที่ระบายข้างนอกก็จะมีแบบนี้เพื่อให้ฟืนแล้วถ่านที่เผาเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือวิธีโบราณนะครับ นี่ก็จะมีรูที่เข้าไปในการเผาถ่าน คือข้างในก็จะเป็นฟืน เป็นไม้ที่เอาไว้เผาถ่านนะครับ